สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับคุณหมออะไรคะ
สวัสดีครับหมอเพชรนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหมอหยกค่ะ
ทำไมคุณหมอถึงตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้คะ
จริงๆแล้วก็ที่ตัดสินใจมาก็เพราะว่าหนึ่งเราก็ประสบปัญหาในการเปิดคลินิกเนาะด้วยการบางทีเราขาดความรู้บางอย่างไปแล้วก็ ความรู้บางอย่างที่เราไม่รู้มาก่อนก็ได้มาเรียนรู้จากในคลาสนี้
ค่ะสำหรับตัวหมอนะคะก็คือไม่เคยมีความรู้เรื่อง Dental Marketing มาก่อนเลยค่ะก็เลยตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้ก็คือการสอนทำคู่สัญญากับบริษัทต่างๆค่ะ
คุณหมอทราบคอร์สนี้จากช่องทางไหนคะ
ก็จากช่องทาง Facebook ครับผม
สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอแนะนำคอร์สนี้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าแบบเป็นยังไงบ้างเงี้ย
ก็ใครหลายๆคนที่ต้องการ หาความรู้หรือว่าประสบการณ์ ในการทำคู่สัญญานะครับหรือว่าในเรื่องของ Dental Marketing หรือประสบปัญหาอื่นๆในการบริหารคลินิก คอร์สนี้ก็จะมีคำตอบให้หลายๆท่านนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่แบบยิง ad ไม่เป็นหรือว่าไม่มีพื้นฐานความรู้มาก่อนเลยก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าพี่บิ๊กใจดีมากแล้วก็สอนแบบจับมือทำเลยค่ะรับรองเป็นแน่นอนค่ะ